ต้องมาดูครับเอกใหญ่ครับเอกที่หนึ่งครับ นี่ จากฝั่งของ เพชรยินดีด้วยกันทั้งคู่ นะ แดงในหยุดไปนานครับประเภทหลากหลายครับโอ้ยเสียบด้วยขวาไป ห้องแม่ดูว่าประเภทเข่านี่ไม่ต้องถามครับไอ้เจ้าอินทรีดำไอ้ปากแดงวันนี้ มาเต็มสูบครับ
คู่ต่อไปนี่ก็ปากแดงอีกนะ
โอ้ยปากแดงอีกคนละ มงคลเพชร ขุนศึกเล็กโอ้ดีกีแชมเปี้ยนของเทศบาลจานแสนชัย
ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปากแดงตอนนี้ก็หน้าผากแดงนะ เอาในเกมยกสามครึ่งทางครับ พลอยอภิชาติกับอินทรีดำครับแม่ตลาดหลักทรัพย์ก็ว่ากันไปครับ ใจนรงใจตรงครับ แสนเก้าวพศรีสะเกษครับผู้ชี้ขาด ทีมงานอาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุลครับ
เอ่อต้องครับขยับไปไหมครับทางด้านของไอ้เจ้าพอเอพิชาติมีมาซ้ายแย่แล้วก็แยบไปขวาพับนอก นี่ซ้ายคอยแย่ครับ
ซ้ายไปมาคืนด้วยเข่าครับ
เข้า
พลอยอภิชาติแม่ ดูแล้วได้ลอยครับโอ้เข่าซ้ายไปครับ
โอ้โห โอ้ เด็กรุ่นใหม่ต้องเอาเป็นตัวอย่างครับคู่นี้หลากหลายครับมุมแดงครับประเภทเหนียวหนึบก็ทางด้านอินสีดำ ดูว่ามีอ่าว่าสูงสูงด้วยครับอ่า มีหมัดซ้ายคอยแย่แข้งซ้ายแข้งขวาไปครับพลอยพิชาติ ขวาขึ้นตีบัง ทีบซ้าย อุ้ย
โอ้เข่าซ้ายครับแม่ขวาคืนไปครับ
เอา ขวามาแล้วเริ่มเกาะเริ่มติดแล้วไอ้ปากแดงขวาเริ่มขยาวแล้วซ้ายพลอยอภิชาติ โอ้ นี่ซ้ายคอยขยมแล้วอินทรีดำขวายัดไปอ้าวแฟนๆเอ้ย บ่งบอกว่ายี่ห้อนี้ แน่เบิร์ดเดย์นายกโย แม่หลายหลายสิบปีแล้วที่ฝั่งของหนองไผ่นี่ไม่มีอุ้ยซ้ายก้านคอครับเข่าซ้าย ฮุกซ้ายซ้ายเจอซ้ายโอ้ มาครับขวาพลอยอภิชาติ ซ้ายอินทรีดำ ซ้ายขึ้นด้วยเข่าขวาพลอยอินทรีดำขวา ว้า โอ้ยซ้ายมา โอ้ ดูท้ายท้ายนี่ใครใครยนจบ
กับนพเดชนะครับตกค้าง โอ้ยเด็ก อ้าวเกมยกสี่ครับพลอยอภิชาติแดงน้ำเงินนี่อินทรีดำ แม่ดูว่าอาวุธแต่ละดอกนะครับแม่ออกแต่ละทีครับมวยเวทใหญ่แม่ต้องบอกว่าหวังผลครับ นี่เสียบขวาไปอินทรีดำ นี่แทงขวาคืนครับ แม่
เอาดูดูว่าเขาใครครับ เดี๋ยวเริ่มก่อเริ่มก่อติดคิดตังแล้วแหมอินทรีดำเอาซ้ายเด้งไปเอา
เอา
โอ้ ท้ายๆนี่ใครยุบใครยันเสร็จทันทีครับ นี่พลอยประชาติ ซ้าย เจ็บเจ็บเท้าซ้ายโอ้ยของอินทรีดำ ขวาซ้ายเกินพลอยประชาติ ไล่แขน เอาขวาขวาไปขวามา เอ้ยต้องดูครับ โอ้ ยี่ห้อของ นายกโยครับเบิร์ดเดย์นายกโยปีนี้แข้งขวาฮุกขวาขึ้นไป เออ ดูว่าหลากหลายครับพลอยพิชาติถีบซ้าย ของ เอาขยับขวาซ้ายไป โต้ขึ้นมาขวาอินทรีดำขวาพลอยพิชาติเขย่าเขย่าครับ แต่ ติดกลางโอ้ แม่คิดช้าทำช้าเนี่ย ลำบากครับอย่างนี้ เจ็บเจ็บเข้าไปครับเจ็บแล้วก็ถีบซ้ายถีบซ้ายไป ซ้ายคอยพลอยพิชาติโอ้ยแต่ด้วยเข่าซ้ายขวาอินทรีดำขวาซ้ายพลอยพิชาติ กดเข็นลงมาเขย่าขวาไปอินทรีดำ ขวาอินทรีขวาเต้าซ้ายเอาอย่าเขย่าเขย่าเด้งไปเขาซ้ายโอ้ย โอ้ยแฟนๆเอ้ย นี่ดูครับแฟนๆครับ ซ้ายพลอยพิชาติถีบ โอ้ นี่ครับเพลงของเพชรยินดีขยับจะโอ้ยของเข่าขวามาอินทรีดำ ซ้ายขวาไปสองซ้ายขึ้น เขย่าเขย่าเขย่า โอ้ยซ้ายขวา โอ้ย อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น เออ ซ้ายพลอยพิชาติ ซ้ายอีกที
โอ้ดักซ้ายอีกแล้วครับมาอินทรีดำขยมยัดขวา เตะขวาคืนมาครับ ไม่เอา
อ๋ออ๋อเริ่มละเริ่มเร็วซ้ายคืน
เตะ
โอ
เอ็น้
ยขวามา
เข้าวงในได้เปิดแล้วครับ
โอ้ โอ้ยโอ้ย แม่ดูว่าวันนี้ หลากหลายครับพลอยอภิชาติมีโอ้ยแต่ด้วยเข่าขวาดอกนี้ โอ้โหมาครับได้ด้วยเข่าซ้ายซ้ายขวาขึ้น โอ้ย โอ้ซ้ายขวามาเอาว่าได้ว่าเลยครับ ว่าได้ว่าเลย โอ้ยออกได้ออกครับทำได้ทำครับอ่ะ โอ้ยซ้าย โอ้ยตั้งเข้าซ้ายขวามาขวาคืน โอ้ย โอ้ยแฟนๆครับนัด birthday นี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตนนะเดี๋ยวตนแต่แพ้ตำเนี่ย ยางไปยางมาเงินเสียสี่พันสองแล้ววะ โอ้ย มีไอ้ผู้สายหลาแต่เอ๋ย นางมาล่ำบ่โอ้ยขวาก็ยังเก่งครับแต่ละของอินทรีดำ ว้า โอ้ยต้องมาบอกว่าเอกครับของเพชรยินดีมาต่อยที่ บ้านเพียนามโอ้ยหมู่เก้า โอ้ เดี๋ยวไปต่อยขวาของ ขวามาขวาครับซอย จบ ยกที่ห้ายกสุดท้าย อ่า รับที่สำราญโสธรพิทักษ์สกุล ชัยวัฒน์วารินพัฒน์ ทศพัฒน์นี่ก็โสธรพิทักษ์สกุลด้วยกันมันการลงไงนะ โอ้ยซื้อเจ้าของการลง
อ่า